ครับสำหรับต้นพันธุ์หญ้าที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับชุดนี้จะเป็น หญ้าเนเปียแคระ วันนี้เป็นวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2563 ทางสวนได้ทำการตัด ท่อนพันธุ์นะครับคือมาตัดต้น หญ้าเนเปียแคระแล้วก็หญ้านรกจักรพรรดินะครับเพื่อทำการจัดส่ง ในระยะนี้นะครับจะเป็นช่วงฤดูที่ หญ้าหลายๆสายพันธุ์จะออกดอกนะครับ เท่าที่ผมสังเกต ก็จะมีหญ้านรกจักรพรรดิจะออกดอก ช้านะครับ คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดอีกหนึ่งอย่างคือ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับจะออกดอกก่อน หญ้านรกจักรพรรดิ ครับสำหรับหญ้าเนเปียแคระที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ ทางสวนได้ทำการตัด ต้นนะครับเพื่อมาทำเป็นเพื่อนำมาสับนะครับเป็นท่อนพันธุ์จะส่ง ให้กับทางคุณพี่ที่สั่งเอาไว้ สำหรับการจัดส่งนะครับทางสวนก็สำหรับหญ้าเนเปียแคระนะครับจะตัดส่งที่ระยะของความยาวประมาณ 12-15 เซน นะครับ แต่ว่าเนเปียแคระ ต้นพันธุ์ชุดนี้ขนาดของลำต้นเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่กว่าหญ้าหวานอิสราเอล ส่วนหญ้า นรกจักรพรรดินะครับ ทางสวนจะตัดอยู่ที่2ข้อตา บริเวณโคนต้นเนี่ยข้อตาเขาจะชิดกันนะครับคือจะถี่ส่วน ช่วงปลายเนี่ย หญ้านรกจักรพรรดิเขาจะยืดตัวนะครับทำให้เมื่อเราตัด2ข้อนะครับสำหรับหญ้านรกจักรพรรดิ จะมีขนาดที่ค่อนข้างยาวแล้วก็น้ำหนักเยอะวันนี้ทางสวนก็ได้ทำการจัดส่ง ค่าจัดส่งที่แจ้งไปทางผู้รับนะครับ ทางหญ้า เนเปียแคระ เนี่ยขาดทุนคือผมขอค่าส่งไป200แต่รวมส่งแล้วตกอยู่ที่ กล่องละ230 บาท ส่วนหญ้านรกจักรพรรดิ ตกอยู่ประมาณ300กว่าบาทเลยนะครับแต่ว่าผม ขอค่าส่งมาชุดนั้นอยู่ที่250นะครับเพราะฉะนั้นขนาดของกล่องบางทีจะมีการ มันไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าขนาดท่อนพันธุ์มันแตกต่างกันสำหรับหญ้าแต่ละสายพันธุ์นะครับ